ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 590 ตอน ลูกหลานที่ลาสเวกัสผิดสัจจะปู่ จากคนที่ไม่เคยสนใจในพระสงฆ์องค์เจ้าใดๆเลย แต่ก็จะมีกราบไหว้บ้างตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำแต่หากจะถามถึงความศรัทธาในตัวของพระรูปใดแล้วยังไม่เกิดกับเธอเลย จนกระทั่ง ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามืดมนไร้หนทางออกสับสน ต้องการที่พึ่งทางจิตใจ และจู่ๆ ก็เกิดเหตุการณ์ที่จะเรียกได้ว่าปาฏิหาริย์หรือบุญสัมพันธ์ก็ได้ ในขณะที่เธอเล่นโทรศัพท์อยู่นั้น เพจของหลวงปู่สวง ก็มาปรากฏให้เธอเห็นด้วย ในตอนนั้นเอง เธอต้องการที่จะหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจไปด้วย เธอจึงเริ่มศึกษาค้นคว้า เรื่องราวของหลวงปู่สวง จากจุดเริ่มต้นตรงนี้นี่เอง ที่ทำให้ชีวิตของเธอได้พบเจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่เรื่อยมา แต่ทุกปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับเธอ ทำให้เธอได้ข้อคิดมากมาย เรามารับฟังเรื่องราว ที่เธอมาถ่ายทอดให้ฟังผ่านทางโทรศัพท์ทางไกลจากประเทศอเมริกากันเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีจ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะอยู่ที่ไหน
อยู่อเมริกาค่ะอยู่รัฐยูทาห์
ยูทาห์อ๋อตอนนี้กี่โมงแล้วที่
อยู่ทางตะวันตกค่ะ
เหรอ
ตอนนี้9 โมง 9 โมง 9 นาทีค่ะ
ตอนเช้า
มันจะ ไม่ค่ะตอนกลางคืนตอน
3 ทุ่ม
3 ทุ่มอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ 3 ทุ่ม 9 นาที
แล้ว
มันจะห่างจากเมืองไทยประมาณ11 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ
แล้วเราทำงานอะไรอ่ะเกี่ยวกับอะไร
เป็น Machine Operator ทำของ เป็นโรงงานที่เขาทำเกี่ยวกับแบบว่าเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์อะค่ะ
แล้วศรัทธาหลวงปู่เริ่มต้นจากอะไรอ่ะไปเห็นอะไรมาหรือว่าใครบอก
หนูรู้จักหลวงปู่ตั้งแต่ย้อนแบงค์แต่8 ปีที่แล้วอะค่ะ รู้จักแต่ไม่รู้จริง
อืม
<laughs> เพราะว่าคือ8 ปีที่แล้วเนาะหนูน่ะไม่เคยมี แบบบูชาพระอะไรมาขอไม่เคยเลยนะคะแต่ว่าก็ไปวัดทำบุญก็เหมือนชาวพุทธทั่วไปทำบุญตามประเพณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาไปเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าแล้วทีนี้คือหนูทำงานก่อนที่หนูจะกลับไปเมืองไทยคราวนั้นน่ะ
อืม
หนูมาอยู่อเมริกาแล้วก็ประมาณปีกว่าค่ะ แล้วเหมือนเรามันมาได้ทำงานแบบงานหนัก
อืม
แล้วเป็นงานที่เราไม่ชอบหนูก็เลยว่าคิดว่าอยากกลับไปเมืองไทยแล้วก็ลองไปทำงานที่นู่นดู
อืม
เผื่อมันจะดีกว่าที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยกลับไปพอกลับไปแล้วคือลองทำทั้งพวกขายออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เหมือนคือมันไปไม่รอดหรือว่า
อืมอืมอืม
ความพยายามของหนูไม่พอ <laughs>
<chuckles>
มันก็เลยหนูก็เลยคิดว่าก็นั่งนั่งนั่งอยู่ในห้องเนาะอยู่ห้องกับ อยู่กับน้าค่ะที่ปทุมไปลองว่าจะไปหางานทำอยู่กับน้าดู
อืม
ก็เลยคิดว่า คงมีทางเดียวก็คือต้องถูกลอตเตอรี่แหละหนูคิดไปอย่างนี้เนาะ
<chuckles> เออ เออ
<laughs>
ตอนนั้นรู้จักปู่ยัง
ยัง
ยังเออ
ยัง ยังไม่รู้จักค่ะ
อืม
หนูก็เลย คงต้องซื้อถูกลอตเตอรี่เหมือนเขาแล้วมั้งหนูก็เลยคิดไปอย่างนี้เนาะ
อืม
หนูก็เลยลอง search หาในเน็ตว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าหลวงปู่หรือพระองค์ไหนที่แบบว่า คือเด่นทางเรื่องเนี้ยค่ะเชื่องให้โชคให้ลาภอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
แล้วทีนี้มันก็มีชื่อของหลวงปู่ โผล่ขึ้นมาบนเว็บไซต์อะค่ะบน
อืม
Google เนาะ
อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลย ไปบูชาจากเพจตรงนั้นนะคะเป็นของหลวงปู่
อืม
ออกจากวัดกมลศรีสะเกษ
อ๋อวัดกมรอืม
รุ่นปู่เขาเรียกรุ่นปู่สวงฉันเปียะอะไรเงี้ยค่ะ
อื
พศ 2525
ม โอ้โห 2525เลยเหรอตอนนั้นเช่ามาแพงไหม
ค่ะ 800
อ๋อ800
ตอนนั้น800
อืม
หนูไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือไม่แท้แต่ว่า หนูสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับหลวงปู่เข้ามา
อืม
ว่ามีหลวงปู่มีตัวตนจริงแต่เหมือนตอนนั้นเรารู้แค่ว่าหลวงปู่เป็นพระ
อืม
เขมรหลวงปู่เด่นด้านให้โชคลาภให้หวยอะไรอย่างนี้แค่นี้คือสิ่งที่หนูรู้ตอนนั้น
อืม อืม
แล้วก็ หนูไม่เปิดใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับปู่แล้วก็ คือหนูหวังคือมีแต่หวังอย่างเดียวหวังที่จะเอาอย่างเดียวแต่
อืม
ไม่คิดที่จะให้หรือ ศึกษาเกี่ยวกับหลวงปู่เพื่อ อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย
อืม
แล้วทีนี้หนูก็ถูกนะคะ
เหรอ
หลวงปู่ให้ถูกหวยสี่งวดติดแต่ว่ามันเป็นเลขลอตเตอรี่
อืม
ลอตเตอรี่ที่เขาหมุนสามครั้งนะคะ
อ๋อหมุนถูกแล้วสามตัวเออเลขแรกสามตัวอืม
ค่ะ หนูถูกสี่งวดต่อกันเลย
อืม
คือมันจะฝัน ฝันเหมือนมีคนมาบอกเป็นตัวเลยนะคะเพราะว่าหนูน่ะไม่เคยซื้อหวยไม่เคยซื้อลอตเตอรี่แต่นั่นคือครั้งแรก
เนอะ อืม
ที่หนูซื้อแล้วหนูก็ถูกเลย
อืม
สี่งวดติดแล้วทีนี้ <chuckles> หนูก็ไปทำบุญให้หลวงปู่ทุกครั้งนะคะ
เออ
ไปทำบุญให้หลวงปู่ทุกครั้งแต่ว่า
ตอน นั้นที่อยู่เมืองไทยใช่ไหม
ตอนนั้นอยู่เมืองไทยกลับไปอยู่เมืองไทยประมาณปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ตอนนั้นหนูไปอยู่กับน้าเนาะอยู่ลาดหลุมแก้ว
อ๋อ
แล้ว ทีนี้ถูกสี่งวดติดแล้ว คือก็ขอหลวงปู่เรื่อยๆแหละ
อืม
ทีนี้หลวงปู่ว่าเออ สงสัยบุญหนูก็คงหมดแล้วด้านนี้เนอะหลวงปู่ก็เลยมาเข้าฝันว่า
อืม
ให้หนูนะ พูดเลยนะคะพูดไทยหลวงปู่บอกว่าให้หนูไปหางานทำซะ
อืมอืม อืม
<chuckles>
<laughs>
ไปหางานทำแล้วปู่จะช่วยถ้าอยากทำงานนะจะให้งานทำอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ อืม อืม
อืมแล้วทีนี้ก่อนที่หนูจะไปทำงานนะ
อืม
หนูก็อยากตัดผมเนาะหนูก็เลยไปร้านตัดผม แถวตลาดหนูจำไม่ได้มันเป็นตลาดสดแถวลาดหลุมแก้วอะค่ะ
อืมอืม
แล้วทีนี้ตรงกลางตลาดเนาะมันจะมีเหมือนห้องให้เช่าแล้วเขาก็เปิดแบ่งล็อกให้คนไปเช่าทำแบบขายของทำร้าน
อืม
มีร้านตัดผมอยู่สองสามร้านนะคะ
อืม
แต่ว่าหนูนะหนูเดินผ่านร้านนั้นไปแล้วนะ
อืม
แต่ว่าไม่รู้อะไรดลใจให้หนูเดินกลับไปร้านนั้นอีกรอบร้านตัดผมร้านนั้นอีกรอบ แล้วทีนี้หนูก็เข้าไปไปนั่งก็บอกช่างอะไรอย่างนั้น
อืม
แบบว่าอยากได้อะไรก็บอกเขาไปแล้วทีนี้พอหนูนั่ง แล้วตาหนูน่ะก็เหลือบไปมองตรงหิ้งพระ มันแล้วมันมีรูปของหลวงปู่อยู่ข้างบนค่ะ
เหรอ
รูปของหลวงปู่อยู่ข้างบน
อืมอืมอืม
<chuckles> ขนลุกขนหนูนี่ลุกเลยนะหนูก็เลยถามพี่เขาว่า
อืม
พี่รู้จักหลวงปู่สวงด้วยเหรอคะอะไรอย่างนี้นะ
อืม
รู้จักสิ รู้จักดีเลยแหละอะไรอย่างนี้นะ
อืม
เขาบอกว่าเขาน่ะไปสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันอังคารหรือวันศุกร์นะคะที่วัดเทพใช่ค่ะที่วัดเทพเขาบอกไปสวดมนต์สิที่วัดเทพนะเขาสวดทุกวันอังคารเลยพี่นะไปตลอดอะไรอย่างนี้นะ
อังคารอ๋อ เออ อืม อืม อืม
แล้วเขานะ ก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตเขานะทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนน้ำท่วมเนาะตอนนั้นนะน้ำท่วมแล้ว
อืม อืม
เอ่อ เหมือนอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่เหมือนห้องแถวที่เขาให้คนเช่านะก็ท่วมไปหมดก็ร้างไปหมด
อืม
เงินที่จะจ่ายค่า ส่งผ่อนให้ธนาคารก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็ต้องปล่อยไปอะไรเงี้ยนะแล้วทีนี้ร้านที่เขาเคยเช่านะ
อื ม อืม
ทำร้านตัดผมนะก็น้ำท่วมเขาต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วตรงนี้นะ ค่าเช่าก็แพงอะไรอย่างนี้นี่ อันค่าเช่าก็แพงอย่างโน้นอย่างนี้เขาพูดไปนะเหมือนหลวงปู่อยากทำให้หนูว่า สิ่งที่หนูเจอตอนนี้นะ
อืม
มันยังไม่เท่ากับที่พี่เขาเจออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออืม
<chuckles> คือหลวงปู่จะชอบสอนหนูในแนวนี้ตลอด
อืมอืม
คือทำให้รู้ทำให้รู้
อืม อืม
แล้วทีนี้หนูก็ไหว้หลวงปู่ ไหว้มาตลอดนะคะแต่ว่า เหมือน เหมือนเราไม่ยังไม่เปิดใจยังไม่ศรัทธายังไม่100%นะคะหนูก็ไปรับอย่างอื่นมาด้วยเหมือนกุมารีแล้วก็พวกเทพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เหรอ
เป็นการ์ดเฉยๆแค่เอามาใส่ในกระเป๋าแต่ว่าหนูก็ไหว้ไหว้ทุกอย่าง
อืม อืม
แต่ว่าก็เหมือนแบบว่าละเลยหลวงปู่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อละเลย
แต่ไม่ได้
อืม
ค่ะเหมือนละเลย
อืม
เหมือนละเลยไปจนกับหนูก็ จะถึงปีหนึ่งแล้วค่ะหนูต้องเข้ามาถ้าไม่เข้ามาคือหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาอีกแล้วเพราะหนูถือกรีนการ์ดจริงๆมันอยู่ได้แค่6 เดือน
เหรอ
<chuckles> 6 เดือนแต่ว่าหนูก็ขอทุกอย่างนะหนูบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูเคารพนับถืออยู่เนี่ยหนูขออยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่
อืม อืม
ขอให้หนูผ่านตมขอให้สัมภาษณ์ผ่านถ้าเขากักตัวก็ขอให้ผ่านแล้วพอมา
อืม
ถึงที่อเมริกาลาสเวกัสมันก็โดนกักตัว <chuckles>
เหรอ
โดนกักตัว
อืม
โดนกักตัวจริงๆ
เหรอ
แล้ว เขาก็ถามเลยภาษาหนูก็ไม่ค่อยได้เนาะหนูมาอยู่นี่แค่ปีเดียวแล้วหนูก็กลับบ้านไปหนูก็ตอบ
เหรอ เออเออเออ อืม
ตอบหนูเขาก็ถามว่าไม่รู้กฎหมายแล้วว่าเขาให้อยู่แค่6 เดือนอะไรอย่างนี้นะกลับไปได้แค่6
อืม
เดือนอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็บอกหนูไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหนูก็แก้ตัวเขาก็บอกว่าทำไมต้องกลับไปนานขนาดนั้นหนูก็
อืม
บอกว่าลุงไม่สบายอะไรเขาก็ขอบัตรดูบอกว่าเหมือน หนังสือที่ยืนยันทางการแพทย์อะไรเงี้ยหนูก็บอกหนูไม่มี
อืมอืม เออ
แล้ว คือแล้วเขาก็บอกอยากอยู่ที่นี่จริงไหมอะไรเงี้ย
เออ
คือเขา ก็ไม่รู้เขาอนุโลมให้หนูแล้วเขาก็ถามหลายอย่างอะค่ะแล้วก็ผ่านได้ก็ได้มาอยู่กับพ่อกับแม่
อืม
แต่ก็ยังไม่ทำงานนะคะเพราะว่า เมืองที่พ่อกับแม่หนูอยู่นะมันเป็นเมืองเหมือนชนบทบ้านเราอะค่ะ
เหรอ
แล้ว งานอะมันน้อยมากมันมีแต่ฟาร์มแล้วมันเป็นฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มแบบพวกฟาร์มเห็ดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
พวกโรงงานเหมือนที่หนูทำเนี่ยมันต้องมาทำในเมือง
แล้วบ้านที่เรามาอยู่นี่บ้านใครอ่ะ
อืม เป็นตอนนี้บ้านที่พวกหนูอยู่คือซื้อแล้วค่ะแต่ก่อนอยู่กับพ่อกับแม่คือบ้านเช่า
ที่อเมริกาเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เป็น บ้านของเราเองซื้อเองเลยเหรอ
ซื้อเอง
โอ้โห
ซื้อเอง
ก็แพงมากสิ
แต่ก่อนที่ก็แพงค่ะก็ส่งเดือนละ2,000 ดอลลาร์ค่ะ
อื
แต่ก่อนพ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยค่ะตอนแต่ก่อนเนาะหนูแต่ก่อนที่หนูจะแต่งงานอะหนูอยู่กับพ่อกับแม่แล้วทีนี้อะ
ม อืมอืม
อืม พ่อกับแม่เขาก็เช่าบ้านอยู่แต่อยู่ แบบเหมือนชนบทอะบ้านมันไม่แพงไงคะเดือนละ400-500 ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
รวมน้ำรวมแก๊สรวม
ตอนนี้ ตอนนี้พ่อแม่ก็อยู่ตอนนี้พ่อแม่อยู่ที่นี่หมดเลย
ไฟทุกอย่าง ใช่ค่ะพ่อกับแม่ตอนนี้ก็อยู่ค่ะพ่อกับแม่ย้ายเข้ามาอยู่กับหนูในเมืองอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วค่ะ
เออ เลอ
มาเลี้ยงหลาน <laughs> แม่มาเลี้ยงหลานให้เพราะว่า
<laughs> อืม
มีหลานทั้งสามคน
เลอ
ก็เลยแบบถ้าเราจะไปจ่ายค่าคนเลี้ยงดูไปส่ง
อืม
daycare อะไรเงี้ยมันแพงมากเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่
<laughs> แพงมากๆก็เลยให้แม่มาช่วยเลี้ยงหลานแล้วก็ให้เงินแม่ใช้อย่างเงี้ย
อืม แล้วอภินิหารของปู่ล่ะที่เราเห็นน่ะมีอะไรบ้างอ่ะเออ
เยอะ เยอะมาก
อืม อืม
คือ
พอมาอยู่แล้วพอกลับมาอยู่ที่ว่าผ่านตมผ่านตมแล้วพอผ่านตมแล้วยังไง
ผ่านตมแล้วก็ คือเหมือนหนูน่ะมารู้จักกับแฟนใช่ไหมคะจริงๆนะรู้จักกันนานแล้วแหละแต่ว่าหนูน่ะเพิ่งแบบเหมือนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แล้วก็หนูน่ะให้เหรียญของหลวงปู่กับเขานะคะ
อืม
หนูบอกว่าคือเขาชอบหนูน่ะเป็นคนให้หลวงปู่หนูเป็นคนปล่อยหลวงปู่ไปจากมือหนูเอง
เออ เออ
หนูเป็นคนปล่อยหลวงปู่ไปให้แฟนของหนูแต่ว่าผลสุดท้ายหลวงปู่ก็ได้กลับมาอยู่กับหนูเหมือนเดิมเพราะว่าเราก็เหมือนแต่งงานกัน
อืม อืม อ่าเพราะ อืมอ๋อ
กับแฟนค่ะ <laughs> แล้วแฟนเขาก็เหมือนไม่ค่อยปฏิบัติไม่ค่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม
ไม่ค่อยสวดมนต์อะไรเงี้ยแล้วหลวงปู่ก็กลับมาอยู่ปาฏิหาริย์จริงๆก็คือที่หนูศรัทธาเริ่มกลับมาศรัทธาหลวงปู่เริ่มกลับมาปฏิบัติให้หลวงปู่น่ะ
อืม อืม
ก็คือปลายปีที่แล้วค่ะ คือหนูท้องลูกคนที่สามใช่ไหมคะ
อืม
ท้องลูกคนที่สามนะก่อน ประมาณเขาท้องได้ประมาณเดือนที่เจ็ด เหมือนความรู้สึกหนูเหมือนลูกไม่ค่อยดิ้นเหมือนมันผิดปกติกว่าสองคนที่หนูเคยท้องอะค่ะ
อืม
หนูก็เลยไหว้ก็ไหว้พระประจำอยู่แล้วเนาะ
อืม
หนูก็คือไม่ได้เจาะจง
อืม
ไม่ได้เจาะจงแต่อธิษฐานจิตไปว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกเคารพบูชาขอให้ช่วยคุ้มครอง
อืม
ขอให้ช่วยคุ้มครองลูกสาวคนนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเกิดมาครบ32อะไรหนูก็พูดไป
อืม
หนูก็บอกว่าหนูให้สัจจะว่าหนูจะ เลิกกินเนื้อ
อืม
วัว
โอ้
ตลอดชีวิตหนูพูดอย่างนี้
โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ค่ะ <laughs> หนูพูดอย่างนี้
อืม อืม
แต่ว่าแล้วหนูก็ไม่กินเลยนะคะตลอดที่อุ้มท้องเขาหนูก็ไม่กิน
อืม
จนมาได้ตอนคลอด คือตอนคลอดเขาน่ะมันมีปัญหาเพราะว่า ปากมดลูกมันไม่เปิดสักทีเนาะเขาก็ฉีดยาเร่งมันก็ไม่เปิด
อืม อืม
แล้วทีนี้น่ะจริงๆ ตอนแรกน่ะ มันอยู่ที่4 เซน
อืม
4 เซนน่ะเขาเพิ่งแล้วเขาก็มาฉีดเพิ่ม
อืม
จริงๆมันค่อยจะเพิ่มทีละนิดเป็น5เป็น6เป็น7
อืม
แต่ว่า ไลลี่ หายายลูกไป มี talking with uncle with grandpa go let's go one close the door for mommy close the door okay let's go close the door ขอโทษค่ะ
เออจ้าจ้า
เด็กมากวน
เออเอามันอากาศหนาวเลยกันต้องปิดประตูอ่ะ
ใช่ค่ะมันคือหนูนั่งอยู่ในห้องพระแล้วเขามากวน
อ๋อ อืม
กลัวมันเสียงดัง
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ จาก4 เซนเขาฉีดไม่ถึง5 นาทีค่ะมันเปิดเป็น9
เหรอ
8 9ค่ะ
โอ้
แล้วออกแล้วคือหนูบล็อกหลังด้วยนะคะหนูไม่มีความรู้สึกว่าเด็กมันออกแล้วไงแต่ว่า
อืม เออเออ
หนูไม่รู้สึกนิดนึงว่าเหมือนมันเป็นยังไงไม่รู้มันไม่เหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะหนูก็เลยบอกแฟนคือเขาให้แฟนเข้าได้นะให้ญาติพี่น้องเข้าได้
อืม เออเออ อืมอืม
3 ถึง 4 คน
อืม
<laughs> แล้วทีนี้แต่มีแต่แฟนหนูไปแล้วทีนี้เขาก็บอกเฮ้ยหัวมันออกมาแล้วนี่อะไรอย่างนี้เนี่ย
เออ
<laughs> แล้วทีนี้แต่ตอนนั้น ไม่มีหมอเพราะว่าเขาคิดว่าคือถ้าเปิดถึงประมาณ6เขาถึงจะคอ
เออ ยัง อืมอืมอืม
ให้หมอมา
อืม
มีแต่พยาบาลก็เลยเรียกกดเรียกให้พยาบาลมาแล้วทีนี้เขาก็เหมือน
อืม
ยังไงอ่ะเขาคือเด็กน่ะมันออกมา ไอ้นั่นแล้วทีนี้เขาก็เลยรีบดึง
หมอยังไม่พร้อมที่เข้ามาเหรอเออ
ใช่ค่ะพยาบาล หมอยังไม่พร้อม
อืม
พยาบาลก็เลยรีบดึงออกมาแล้วมันทำให้ไหล่หลุด
เออ ว้า
น้องนะไหล่หลุด คือตายแบบตายแล้วนะคะตายแล้วแต่ว่าเขาเหมือนปั๊มหัวใจกลับคืนมา
อืม
ปั๊มหัวใจกลับคืนมาแล้วก็ตอนแรกนะพวกหนูว่าไม่รู้ว่าไหล่หลุด
อืม
เพราะว่าเด็กมันก็ร้องเหมือนก็คิดว่ามันหิวอะไรอย่างนี้เนาะ
เออเออเออ
พอวันที่สองจะกลับบ้านนะก็เลยสังเกตดูเวลาแฟนหนูก็เลยสังเกตดูอ้าวทำไมแขนลูกเป็นแบบนั้นเหมือนตุกๆแล้วเวลาเหมือนไปแตะเขา
อืมอืมอืม เออ
แล้วเขาร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจ็บ
ก็เลยไปเรียกหมอมาดู
อืม
เขาก็เลยเอ็กซเรย์เขาเลยบอกว่าไหลหลุด เขาก็ไม่ให้ทำอะไรค่ะเขาบอกว่าเด็กนะมันเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยมันรักษาได้ในตัวเองได้ไม่เกิน 4 ถึง
อืมอืมอืม เออ
5 5 ถึง 6 เดือนเขาบอกไง 5 ถึง
อืมอืม
6 เดือนน่ะ
อืม
ก็สมบูรณ์ปกติไม่มีอะไรเขาไม่อยากให้ผ่าคือตอนแรกน่ะแฟนหนูน่ะเขาจะให้ผ่าเขากลัวลูกแบบเหมือน
อืมอืม อืมพิการ
ไม่สมบูรณ์เนาะเหมือนแขนหักอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
เออ อืม
แต่หมอเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เคสแรกของเขาเขาเจอมาเยอะแล้วเงี้ยเขาบอกให้เชื่อเขาอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
ค่ะก็เชื่อไปแต่ว่าก็ประมาณ4 เดือนก็ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าจุดพีคมันคือตอนที่ลูกหนูน่ะเขา
เออ
ได้ประมาณ5 เดือนเนาะ
อืม
4 เดือนถึง5 เดือนน่ะหนูแอบ <laughs> หนูแอบกินสเต็ก <laughs> หนูแอบกินสเต็กกินเนื้อ
เหรอเนื้อเหรอ อืม
ค่ะหนูแอบกินเนื้อ แล้วทีนี้ก็แอบกินได้ ประมาณ2 เดือนนะคะคืนนั้นไหว้พระเสร็จคืนนั้นหลวงปู่ก็มาเลยปู่ก็มาบอกว่า คือไม่ได้พูดเรื่องให้สัจจานะคะแต่หลวงปู่พูดว่าเหมือนแปลออกมาก็จะประมาณว่าถ้าเราน่ะเคารพนับถืออะไรน่ะก็ให้ทำด้วยใจจริงด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยความเชื่อความศรัทธาที่ออกจากใจของเราจริงๆไม่ใช่แค่ว่า หวังแต่อยากได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือหนูตีออกมาได้ประมาณนี้เนาะ
อืม
หนูก็คิดอยู่นะ
ครับตอนปู่ในฝันปู่พูดอะไรพูดเขมรหรือว่าพูดไทย
ไม่พูดไทย
อ๋อ
หลวงปู่มาหาหนูทุกครั้งจะพูดไทยแต่ส่วนมากจะพูดน้อยแต่มีบางครั้งที่จะเตือนจริงๆนะปู่จะพูดให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยตอนนั้นหนูจะกลับไปทำงานเนาะคืนนั้นน่ะที่หนูฝันแล้วหนูไปทำงานพอหนูเดินเข้าที่ทำงานเนาะเพื่อนหนูคนแม็กนะ มันก็เลยร้องมาเลยมึงไม่กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมมันพูดอย่างนี้นะ หนูไม่เคยบอกมันนะหนูไม่เคยบอกเขาเลยแล้วทีนี้ขนหนูนี่ลุกเลยแล้วหนูก็ไม่จิตใจไม่อยากทำงานแล้ววันนั้นอยากกลับบ้านอย่างเดียวอยากสวดมนต์อยากขอขมาปู่ <laughs> เพิ่งรู้ว่ารอดมาได้นะเพราะปู่อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม คุณเหมียวพยายามเรียงลำดับภาพเหตุการณ์ต่างๆ จนสามารถสรุปได้ว่าการที่เธอคลอดยาก ลูกต้องไหลหลุดนั้น เป็นเพราะว่าเธอผิดสัจจะกับหลวงปู่สวงเรื่องกินเนื้อ จนเธอต้องทำขันครูขอขมา นี่เป็นแค่เพียงการเริ่มต้นเท่านั้น ในคลิปหน้าคุณเหมียวจะเจออภินิหารอะไรจากหลวงปู่สวงอีก ติดตามชมในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ